สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง yaya ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะไปทำละครสั้นเรื่องเด็กขี้อายไปชมกันเลยค่ะ เฮ้ยลูกตื่นได้แล้วตื่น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  ตื่นทำไมอะแม่ จะให้หนูตื่นทำไมอะ จะให้หนูตื่นทำไมอะ ก็แม่บอก ก็วันนี้อะเขาบอกว่าให้ไปประกวดนางค่ะอืมประกวดการรำนะลูก เฮ้ยหนูไม่ชอบการประกวดเลย หนูเป็นเด็กที่ขี้อายด้วยซ้ำอะหนูไม่ไปอ่ะ ถ้าไม่ไปแม่จะไม่เลี้ยงขนม ก็ได้ค่ะก็ได้ ทำไมแม่ต้องให้ฉันทำด้วยนะ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด ทำไมวันนี้ฉันต้องไปประกวด การรำด้วยเนี่ย ประกวดนางรำ หรือเปล่า อ๋อทั้งประกวดนางรำทั้งประกวดนพมาศนั่นแหละ น่าจะเป็น อาบเสร็จแล้ว ไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า แม่คะหนูไม่ชอบการประกวดนพมาศ อย่างเดียวกันหรอคะ ประกวดนพมาศกับ ประกวดนางรำใช่จะประกวดนพมาศกับประกวดนางรำอย่างเดียวกันลูก ไปเลยจ้า เดี๋ยวแต่งหน้าให้มันยิ้มยิ้มแย้มก่อนนะ โอเคหน้ายิ้มแย้มแล้วไปกันเถอะ ไปลูก เฮ้ย หนูไม่ตื่น หนูตื่นเต้นไหมจ๊ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ในใจ และตอนนั้นในใจของฉันก็ไม่เคยตื่นเต้นเลย นี่จ้านี่จ้าถึงแล้ว โอ้ย เขาก็มากันเกือบจะเยอะแล้วเนี่ย แม่คะนี่ยังไม่เยอะเลยค่ะ อ๋อจ้ะ แม่คะจอดรถชิดกันเกิน อืม เขาจะมาจอดรถชิดกันทำไมวะ ทุกคนเราขออภัยที่จะมาขี่รถเพื่อนนะจ๊ะ นะทุกคน ไปนู่นเพื่อนๆเขากำลังซ้อมรำกันอยู่ลูกไปเร็ว อ้าวสวัสดีค่ะคุณแม่น้องน้ำฝน อ้าวน้ำฝน สวัสดีน้ำแดงกับน้ำตาลเฮ้ยชื่อน้ำกันหมดเลยพวกเนี้ย <laughs> ไปเลยซ้อมรำไม่อะแม่หนูยังไม่ยังไม่ยังไม่พอยังไม่พอไปซ้อมรำเลยโอ้จะตามมาทำไมคะยังไม่พร้อมค่ะ แต่หนูก็ยิ้มอยู่นะคะแต่หนูไม่พร้อม อย่าอายนะจ๊ะลูกอย่าอายไม่อ่ะ หนูไม่อ่ะ บากวนนะ โอ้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 นั้นงั้นเดี๋ยวซ้อมเดี๋ยวแม่ให้ซ้อมเดี๋ยวซ้อมกับแม่โอเคไหม เหตุผลที่อยากจะซ้อมกับแม่ไม่อยากซ้อมกับครูอยากให้แม่อยู่ด้วยใช่ไหมใช่ค่ะอยากให้แม่อยู่ด้วยโอเคอันผู้ปกครองต้องอยู่ด้วยกับเด็กนะคะ โอเคค่ะได้ค่ะ อย่าร้องสิน้ำฝนใช่เรามาประกวดนางงามนะไม่ใช่มาประกวดน้ำตา ไม่ใช่มาประกวดแข่งการแข่งขันว่าใครจะร้องได้ดีกว่า ร้อง ร้องน้ำตาเอ่อร้องออกน้ำตามาได้ดีกว่าใช่ลูกเพื่อนเขาพูดถูกเร็วๆซ้อมเร็วหนึ่งสองสาม เตรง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  เตรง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  เตรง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 โอ้ยเก่งมากเก่งลูกงั้นแม่ขอนั่งนะให้ครูซ้อมให้นะคะ เต็ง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 นั่นไงลูกครูรอ รำให้ดูแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูคะดิฉันช่วยอะไรได้บ้างคะ ถามครูบีมก่อนนะคะเพราะว่าดิฉันยังไม่รู้ครูบีมคะคะสวัสดีครับ ให้ดิฉันช่วยอะไรได้บ้างเอิมถ้าช่วยนะครับช่วยไปดับโต๊ะอาหารแล้วครับ อาหารไม่ต้องทำก็ได้ครับเพราะว่าอาหารเอาให้แม่ครัวทำให้แล้วครับดับโต๊ะกับเก้าอี้ก็พอโอเคค่ะได้ค่ะ โต๊ะกับเก้าอี้ เก้าอี้ตั้งนี้ หาเริ่มแล้วค่ะเด็กๆเดี๋ยวไป ทั้งสามคนนี้ค่ะไปยืนบนเวทีกันเลยนะคะหนึ่งสองสามมาเร็วค่ะตามพวกน้ามาเร็ว คุณครูรออยู่ตรงนี้เลย ก็ฮานี้นะคะก็ใกล้จะเริ่มกันแล้วค่ะคุณ คุณผู้ปกครองก็คุณนะคะ คุณนิ่มใส่ใส่ ใส่ไมค์ที่พูดเลยค่ะจะได้ไปพูดกับเด็กๆโอเคค่ะคุณครูก็ไปนั่งรอกันก่อนเลยนะคะ ก็สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ ว้ายว้ายนักเรียนสวยจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่ของน้องคนที่หนึ่งนะคะ ก็ชื่อคำ วันนี้นะคะก็ มีการแสดงประกวดนางรำกันนะคะ นางนพมาศนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ได้แสดง การปรบมือให้ด้วยนะคะ เป๊ะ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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ได้ปรบมือกันด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะ ก็จะมีการแสดงอีก อีกหลายหลายการแสดงเลยนะคะ นี่คือการแสดงที่หนึ่งก็ได้เริ่มออกมาแล้วนะคะ การแสดงที่หนึ่งได้เสร็จเป็นอันเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ เชิญให้คุณครูบีมนะคะ เอาของบางสิ่งบางอย่างมาให้นักเรียนเล่นเล่นเล่นกันนะคะทำท่าทางให้มันเหมือนประกอบกันนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ รอสักครู่นะคะ ทุกคนทุกท่าน ครูบีมครูบีมครับ เอาวันนั้นใช่ให้นักเรียนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมเอาให้ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครูขยับก่อนครับ ก็มาแล้วนะครับ ก็นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ข้างหน้าเด็กๆเลยนะลูกเดี๋ยวนะ ขอตั้งอันนี้ไว้ข้างหน้า เดี๋ยวครูขอตั้งอันนี้ไว้ข้างหน้าก่อน นี่เลยครับ ทุกคน เอาลูก คนที่หนึ่งอ่ะ คนที่สามเริ่มก่อนเลยลูกเอา เดี๋ยวให้คุณครูนกมานะครับ ครูนกครับ ครูนก ค่ะ มาทำการได้เลยครับ ก็ครูนกมาแล้วนะคะ ดิฉันนี่แหละค่ะ ครูนกเองค่ะ เป็นครูท่านใหม่อ่ะลูกลูกลูกไปห้อยเร็วไปห้อย เดี๋ยวไปถามคุณครูท่านอื่นกันนะคะว่าห้อยได้กี่คนอ่าห้อยได้หนึ่งคนค่ะ หนูห้อยได้ไหมลูก ห้อยไม่ได้ค่ะ หนูห้อยไม่เป็น หนูอะคะ ห้อยไม่ได้ค่ะ หนูกลัวตก แล้วลูกของคุณครูนกล่ะคะ ห้อยได้ค่ะ โอเคนะคะ ไม่อายเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าลูกของคุณครูนก ตอนอยู่ที่บ้านนะคะ ตอนอยู่ที่บ้านนะคะ นางอายมากเลยค่ะ ก็ต้องขออภัยกับนางการอายด้วยนะคะ ไปเร็วไปเร็วลูกไปเร็ว ก้าหนูจะมา โหนกันแล้วนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะการโหนของเด็กๆนะคะ ว้าวดิฉันยังทำไม่ได้เหมือนเด็กๆเลยค่ะ เด็กเก่งมากเลยนะคะเนี่ย หืมดิฉันยังทำไม่ได้เลยค่ะ หืมน้องเก่งมากเลยค่ะ ก็นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากจะโหนนะคะ ก็ต้องมาฝึกบนเวทีกันได้เลยค่ะ ใครอยากโหนบ้างคะ ผมครับคุณแม่ โอ้โห เด็กผู้ชายอย่างลูกเนี่ยนะคะ จะโหนได้ เดี๋ยวแม่ลงไปก่อนเลย โอเค อยากจะโหนใช่ไหม ลูกค่ะแม่ ให้พี่โหนด้วยนะจ๊ะ พี่ พี่ชิชานกเนี่ย เออ พี่วินเนี่ยนะคะ ที่จะมาโหน ใช่จ้ะ ไปแล้วจะกล้าหาญไหมครับ คุณวิน กล้าครับแม่ ลูกของคุณเนี่ยกล้าจริงไหมคะค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ พี่วินขึ้นมาเร็ว จะกล้าไหมคะ กล้าครับ โอ้ย น้องลงกันดี โอเคเดี๋ยวหนูลงให้ โอเคหนูลงแล้วพี่โหนเลยสิ หนึ่งสองสามโหน ได้แล้วลูก โอ้ยผมผมไม่กล้าค่ะ ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เลย โอ้ยพี่ก็โหนได้นี่อ่ะ ใช่ค่ะลูกของดิฉันก็โหนได้หลายคนเลยโอ้โหทำท่าทำทางโอ้ดีมากดีผมไม่โหนแล้วครับคุณผู้ชม ขอให้น้องสาวผมโหนนะครับเดี๋ยวผมจะรำแทนครับ รำเป็นใช่ไหมคะลูกรำเป็นครับคุณป้า นี่ไงครับคือผมจะรำไม่เป็นแล้วครับอ่าก็นักเรียนนะคะ ลูกของดิฉันนะคะก็โหนต่อไปค่ะ ก็ทุกท่านท่านผู้ชมคะตอนนี้ก็เที่ยงคืนตี ตอนนี้ก็เที่ยงคืนสี่ที่ สี่ทุ่มแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะวันนี้ก็จบการแสดงแค่นี้กันก่อนนะคะท่านผู้ชมก็แยกย้ายกันกลับกันได้เลยค่ะ เฮ้ยวันนี้เราบอกว่าแม่จะกลับมาก่อนเพราะว่าเราอยากมาเล่นคอมมา ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วเดี๋ยวนอนไม่ตื่นอีกเดี๋ยวเอ้ย อ๋อค่ะการแสดงยังไม่จบนะคะพอดีว่าลูกชายดิฉันรีบมากค่ะรีบไปนอนเพราะว่าแกง่วงมากเลยนะคะ ก็ขอเชิญคุณครูบีมขึ้นมาบนเวทีค่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะครับก็พบกับคุณครูบีมอีกนะครับ วันนี้นะครับคุณครูบีมนะครับก็จะมาบอกข่าวดีกันนะครับวันนี้นะครับ เอิมพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการแสดงใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับนั่นก็คือการแสดงประกวดร้องเพลงกันนะครับ แสดงประกวดร้องเพลงแบบไม่แบบไม่ใช้ไมค์นะครับ ทุกคนต้องมายืนหน้าเวทีใคร เออถ้าใครไม่อยากมายืนหน้าเวทีก็จะผมก็จะ ให้เรียนทุกคนนะครับ ได้ตะโกนเรียก ได้ตะโกนร้องเลยนะครับ วันนี้นะครับ และในขณะนี้นะครับก็จะมีการร้องเพลงด้วยนะครับ ขอเชิญ เด็กหญิง กันถิเจริญเจริญบานนั่นก็คือลูกของคุณครูชิด ของคุณครูนกนั่นเองค่ะ คนเด็กที่โหนอยู่นี่ครับลูกค่ะคุณครูบีมลูก หยุดโหนแล้วก็ร้องเพลงได้แล้ว โหนตอนร้องเพลงก็ได้หนึ่งสองสามใส่ไม้อันนี้ก่อนเร็วหนึ่งสองสามลูกโหนเลยลูกร้องเลยจ้าร้องเพลงอะไรดีคะ ร้องเพลง เอ่ออกหักไม่กล้าบอกผัว หนึ่งสองสามอกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวนะกลัวต้องมาหลกตีก็ต้องหลกตีก็ต้องหลกตีหัวใจมันช้ำแต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวเธอมีงอเธอมีงอเธอมีงอแต่รักผัวคนเดียว โอ้โหยังร้องไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะการแสดงก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ การแสดงก็ใกล้จะจบกันแล้วค่ะ ก็จบแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง ก็จบแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง เด็กขี้อายเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เลขหนึ่งมาถ้าไม่สนุกคอมเมนต์เลขสองมานะคะ ก็จบแล้วนะ ก็จบแล้วนะฝากกดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย